ลูกสองตัวเลยอยู่ใต้บ้าน
มาแล้วจ้าโทรศัพท์มา ใต้บ้านลุงเลยเหรอ
กระสุนจ่าไม่มีว่ะ
จ้า
อย่าไม่มีว่ะ
จ้าทำไม
เอ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
Hello, motherfucker.
หมด
โอ้ย
ว้า
ตัวหนึ่ง
อุ้ยมันบินเลยเหรอ
Wait a minute.
What the fuck?
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเลยลุง น็อกตัวหนึ่งโอ้โหหัวจ่าหลุดเลย อย่าโผล่ออกมานะเอส
เล่นเอามันเฉยๆครับเพราะว่ามัน
แอล อาร์มันแรง อุ้ยนัดเดียวน็อกเลยลุง
มานะ เอส แอล อาร์ มันแรง
เฮ้ยยิงไป
มันลงตรงนั้น
ไม่เห็นมีคนเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นล่มอยู่แวบๆ
ไอ้ข้างล่าง
เอ้ยใครเพิ่งลงลุงข้างหลังเปล่า เฮ้ยซองใครวะ
อืมไอ้ปืนอะไรขอเปียง ที่เรายิงคนไม่มีทางสู้กันหรือทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ฉันไม่ยอมให้นายเป็นพวกเด็ดขาด ฉันจะช่วยเฉพาะคนที่อยู่ ตาย ผมมันน่าสงสารมากเลยเรื่อง
เฮ้ยอยู่กับจ่าตัวหนึ่งลุง
เฮ้ยโอ้ลุงไปกดไอ้นี่เฉย
เออยอมแพ้เลยว่ะ ไม่แต่ PUBG Mobile ไม่เป็นนะ
ต้องไปล็อก
PUBG New State อะเป็น
เออ PUBG Mobile ไม่เป็น
อุ้ยลุงมีคน เอ้ยรีเฟกไวชลาว่ะ
ไว้ เฮ้ยยังไม่หมดเหรอเนี่ย รีเฟกมาแล้ว มาเลยอร่อย มีโทรศัพท์มา
เฮ้ย มันเป็นพกเล่นเหรอ
ฮัลโหลครับเออว่าไง อืม
ลุงวิ่งข้ามมาตัวนึง
เน้นเนื้อ ไอ้ตรงเมืองทองเหรอ
สองตัว
ไม่รู้ว่าต้องดูในต้องดูในนั่นอีกที
สุดหมด
อ๋อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองสั่งก็ได้แล้วอยู่ไหนอะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่อยมาสั่งก็ได้ หรือว่าจะสั่งเลย
ลุงตาย
เออเออ ไม่ไม่น่าจะได้กินนะเพราะว่าเดี๋ยวจ่ามาห้าห้าห้าโมงกว่าก็แค่นี้ ว่ามันจะมา stream
โอ้ตายฉันตาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีโอเคโอเค เดี๋ยวไปดูให้เออเดี๋ยวไปเช็คให้
ลูกสองตัวเลยอยู่ใต้บ้าน
มาแล้วจ่าโทรศัพท์มา ในบ้านลุงเลยเหรอ
กระสุนจ่าไม่มีว่ะ
จ้า มาช่วยแล้ว เอาลุงยิงจ่าทำไม
เอ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
Hello, motherfucker.
หมด
โอ้ย
ว้าวโหโคตรแรงเลยเอสอาร์
ไปได้
ไม่มีรถเลย รถมาลุงถนนถนน
โอเค
กี่ตัวเลย โอ้มันเลี้ยวไปชนบอดก่อนไอ้ชิบหาย เข้าบ้านก่อน ระวังนะลุง
เฮ้ยไม่ตาย
มันเลี้ยวไปชนบอดเฉยเลยกำลังจะยิง
ระเบิดหลุดมือ
ที่โรงเรียนก็มีคน อ้าวน็อกระเบิดว่ะลุง
ไม่ถึงเหรอ
น็อกน็อกน็อกตัวหนึ่ง อยู่ไหนอีกอ่ะ
มาเอาปะเหลือแค่ตัวเดียว
เอาสิ โอ้เจ็บมากเลยอ่ะ ขวาเนินนี่เลยอ่ะ
วิ่งหนีไปแล้ว
อยู่ในบ้านตัวหนึ่งเอาวิ่งเข้าบ้านใช่ปะ
อืม
อยู่หลังบ้านฟ้า
นี่อยู่หลังกำแพงเปล่า เฮ้ยกระโดดไม่ได้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน นี่แน่
หมดเลย
ออกมาจ้าเอ
ตัวเมื่อกี้ซ้ำแล้วเหรอ โอ้มี เอ็ม ยี่สิบสี่
เอาคูณแปดจ่าหายไปไหนวะ
มี เอ็ม ยี่สิบเฮ้ยมี
รถมาอีกแล้วคันหนึ่ง
ข้างบนเหรอจ้า
เออ
จอดนะ เหมือนเช็คเราอยู่ เฮ้ยยิงข้างบนจ้า
ไอ้หรอเราวิ่งขึ้นไปตบมาไม่ได้ยินเสียงนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มามา แต่ทำไมเหมือนเขาจอดอยู่ข้างล่างวะ
เออเสียงเหมือนอยู่ข้างล่างเลย
ฟังเสียงงงว่ะ เสียงว่าเหมือนอยู่ข้างล่างเนี้ยเหมือนขับลงมา แต่จริงๆอยู่ข้างบนนะเนี่ย
อ๋อนี่ไงล้มอยู่เนี่ย อีกตัวหนึ่ง ล้มอีก
เจ็บมากเจ็บมากโอเคตัวเดียวกัน ตายเลยว่ะจ่าขึ้นศพ
ไอ้โดนซ้ำโดนลาดไอ้ชิบหายมันลาดของจา
อืม มือชอบไปโดนปุ่ม
เฮ้ยลุงมีคนมา ลุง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 
เจ็บจ้าสวย
เอ้ยตายเลยตัวเนี้ย
ยิงให้เดี๋ยวเขาลาด ตรงไหนยิงวะ โอ้ยิง ว้ามีคนขับรถมาจ้า ตรงนี้เอาเอาปืนยิงดีกว่าไปเอาคายิง
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ว่ะ
อืม ยิงโดนไฟไป เนินล่างเนี่ยเนินล่างเนี่ย ที่เราเคยโดนถล่มตรงเนี้ยจำได้ไหม
โอ้ยเลือดเหลือสอง ยิงแม่นจัง
เดี๋ยวรอเพื่อนเขาหน่อยเนาะ
เออ
ไม่ได้ซ้ำนะ
เกือบแตก จ่ามีแล้วจ่าครบทุกอย่าง
เฮ้ยมีรถขับอยู่นะ
รถมาลุง ที่ลุงแน่เลย ที่ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่
เสียงมันเหมือนอยู่แถวแถวนี้อะ
นี่อยู่โรงเรียนนี่แหละเสียงอ่ะ ได้ไหม
จ่าปรับภาพไม่สูงอะปรับระดับสองเองเฮ้ยลุงมีคนมาหาจ่า ข้างบนกับจ่าตัวหนึ่ง
ขอเพียน้ำ
โอ้ย จ่าเกือบตาย หมอบอยู่น้ำหมอบอยู่จ่าปั๊มยาไปไหมอย่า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 ไปอย่าไปอย่าไป
เฮ้ยกระตุกภาพค้าง ไม่กล้าเลยภาพค้าง
ตายเลยตายเลย
โอ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ภาพค้างไปเลย <laughs> ภาพค้าง พอกระโดด ยากเลยจ้ะ
เออเมื่อกี้จ่าเห็นลุงแบบ กระโดดกลับไปกับแบบ กระโดดเข้าไปแล้วก็ วาร์ปกลับมาที่เดิม
ภาพค้างเมื่อกี้จ้ะ ค้างเลยอ่ะ
เหมือนเดินโดนโดนดึงขาโดนดึงขา
ประมาณสองวิอ่ะ เออ จังหวะปิงพอดี
เฮ้ยลงมาอีกแล้ว
โอเค
น่าจ่าเลย
บอกไปแล้ว
ไม่น่าใช่บอทว่ะเฮ้ยมาอีกแล้วเพื่อนเขาเพื่อนเขานี่คนคนคน ล้มอีก อีกตัวอีกตัว สองตัวสองตัว
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
หมดหมดหมด
สวย
สามก่อนสามก่อน
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ขับมาซ้ายมือจากข้างหลัง
ฮะอะไร
ไปแล้ว ตรงถนนเลยครับถนนรถ
อะไร
ไปไป ไม่น่าจะมาหรอก น็อกเลย มอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปเลย เฮ้ยมันใส่ไอ้นี่อยู่ไงทุกคน เฮ้ยมีโดรนว่ะมันได้โดรนว่ะ
อุ้ยลุงลุงมกหน่อยมกหน่อย
เอ้าเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมกหน่อยโดนยิงมาจากทางรถฮอกส์รถฮอกส์
มอไซค์แน่ๆเลยจ้ะ ยิงมาอีก ไม่ได้ ลงขับรถมาแล้วจ้ะ
มาว่ะจะชาร์จว่ะ ชาร์จชาร์จชาร์จ
มาแล้วขับมอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์หรืออะไรวะ
เงี้ยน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 ว่ะมอไซค์มอไซค์ อุ้ยมันบินเลยเหรอ
Wait a minute.
ล้มปะตัวข้างล่างอ่ะ
ไว้จ้ะ จ่ายยิงไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ยิงจ่าไม่ได้ยิง
โอ้โหลุงน้องอีกแล้วหัวแตก
<laughs>
เริ่มอืดอืด
โคตรช้าเอ้ยรถมาอีกแล้ว จะจะโดนรถชนปะเนี่ยเสียว
นู่นขับหนีไปนู่นแล้ว เอาละจ้าลุงจะโถม
ขึ้นเนินหน้านี้ก็ได้ลุง
หัวจะแตกเนี่ย ไหนดูสิ
หลายตัวเลยนะ
เออใครยิงกันอยู่จ้ะ
นี่ต้องป๊อปแฟดแบบนักแข่งวะ
โยนระเบิดไปเลยครับอย่างนี้ นี่โยนระเบิดไปเลยครับ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเลยลุง น็อกตัวหนึ่งโอ้โหหัวจานหลุดเลย จับปั๊มยาได้ปะเดี๋ยวจับป๊อปแฟดขู่ไปก่อน
เว้ย วิ่งมองไม่เห็น เฮ้ยโดนแฟนใครวะน่ะเอื้อตาย
เอ้ยไม่ไม่มันโดนแฟดจามันโดนแฟดจา
โดนโดนทั้งคู่เลยจ้ะ
มันโดนหรือลุงโดน ใช่หรอ รถมา
เฮ้ยอะไรวะ
เอาไม่ใช่ อะไรยิงใครยิงอะไรแป๊บๆโอ้ยคนขับรถมาจริงด้วย ตายเลย
แม่มันว้าป่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะจ๊ะ
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงรถเลย ได้ยินได้ยินนิดนึงอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวลุงเอาแค่ลูกไอ้จ่าปืนไปเลย หนีแล้ว
วงเข้าโพว่ะ เออว่ะเขาดับเครื่องมาเปล่าลุงเมื่อกี้
เออเป็นไปได้นะ
เออว่ะแต่เห็นเขาบอกว่าเขาไม่ให้ใช้คอมไม่ให้ใช้โปรแกรมจำลองเล่นอ่ะ
เขาน่าจะเล่นผ่านอีมูได้เหมือนเดิมผมไม่ได้ไม่แน่
ไม่ไม่ตอนที่เขาประกาศเขาย้ำชัดเลยว่าห้ามใช้อีมูเล่น
เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ เออแต่เขาน่าจะพยายามแยกอ่ะ
ใครจะเล่นอีมูไว้ไปเล่นใน พี ซี เลย
จ้านะตรงบ้าน อันนี้ไม่ confirm นะส่วนถามว่าทำไมภาพเป็นแบบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
อุ้ยนัดเดียวน็อกเลยเหรอ
สวยจ้า
โหแรงลุงแรง เอส แอล อาร์ เคาะหนุกมาก
เอส แอล อาร์นิ่งด้วยเนาะ
ปิ้วปิ้วปิ้วเลยวะ
ทำไมเสียงจ่ายิงปิ้วปิ้วโคตรดังเลยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออดังแบบลั่นเลยอ่ะ ไอ้เมื่อกี้แค่น็อกเปล่า
น็อกน็อก พี่หลบก่อน เดี๋ยวแตก
เฮ้ยวงอยู่ข้างในด้วย
ใช่ใช่ใช่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
แต่เดี๋ยวลุงขับ โอเคโอเค เดี๋ยวรอดูวงก่อนนะฮะ
บ้านเดิมเลย อย่าโผล่ออกมานะเอส
เล่นเอามันเฉยๆครับเพราะว่ามัน
แอลอาร์มันแรง อุ้ยนัดเดียวน็อกเลยลุง
ชอบเคสอะทุกคน
เอส แอล อาร์
ไม่มีไม่มีหมวกเลยเฮ้ยนัดเดียว
โดนหัวหมวกสองอ่ะ
ไปดิอย่างนั้นน่ะนัดเดียวน็อกได้ไงวะเนี่ยใส่ damage เลยเหรอ
อุ้ย โคตรโกง
เพิ่ม damage ใช่ป่ะที่แต่งปืนอ่ะ
เออ เอ้ยให้ไปเปิดกระบะเลย
ที่แต่งปืนไงที่จ่าบอกที่แต่งเพิ่มเพิ่มให้ปืนมันแรง
มีมีอีกตัว
บ้าเหรอ โอ้ยสบาย
โอ้ โอ้ลุงลุงไม่ดีแล้ว
โอ้ยกระโดดไม่ได้
อยู่ชั้นบนเหรอ
อยู่ข้างบนเลย
เออเสียงมันอยู่ข้างล่างเลย
ไว้จ่ายลุงจะแฟด
อยู่ข้างล่างแล้วลุงอยู่กับจ่าเลย
ว่า
น็อก เดี๋ยวต้องปั๊มยา
ข้างบนมีอีกปะเนี่ย
มีมี มีปะวะ ไม่มีละมั้ง ว้ายระเบิดอะไรเนี่ย
ระเบิดเฮ้ย
เอ้า
บันไดโอ้
เรียบร้อยเลย
ไม่มีระวัง ตรงบันไดจ้าตรงบันไดระวังระวัง
เอายิงไม่ได้
ยิงไม่ได้รอรอสามสิบวิ จ้าระวังนะเขาดักบันไดลูก เอ้าเหลือคนสุดท้ายแล้วจ้า
เอาเหรอโอ้ยกดดันเลยอ่ะ
กดดันทำไมล่ะ เรียกลุงมาด้วยเรียกลุงมาด้วย อีกอีกหกวิเรียกลุงด้วยจ้าลุง
เฮ้ยมันโดนไฟจ้า
ปีน เรียกลุงด้วย
เอากินไก่เลย
โดนไฟเหรอ
<laughs> โดนไฟ
อุตส่าห์จะขึ้นไปวิวบันไดอยู่ตรงบันได
<laughs> เย่ โอ้ยี่สิบคิวอ่ะลุงดูดิคนล้วนๆอ่ะ
ไม่ไม่ใช่โดนระเบิดตัวเองครับโดนระเบิดไฟครับเขายิงเมื่อกี้